อ่าวันนี้เจอ คุณเกสเนาะผู้เล่นที่เป็นเกส อืมอืมโอ้ประมาทไม่ได้นะเพราะเขาเพิ่งผ่านมา ยี่สิบหก เกมแต่ว่าคะแนนไม่ได้แย่เลยคะแนนก็ขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ ลองเดิน มายงขวา signature ดู มันจะแทงสูงอยู่แล้วล่ะตามสูตรนะ อือฮึอืม เราจะเดินอะไรดีนะ กิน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  กินจับกินกินกินอยากจะเดินอะไรแปลกๆอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ กลัวจะไม่ดีนะครับอืม เราจะลองเดินแต้มอะไรดีอะที่มันดูมันๆหน่อย เอาเบี้ยแล้วกันนะครับ เป็นไม้ยงขวานะ ขึ้นโคนไป ม้ามา มันควรจะไม่ดีนะ ผมมองว่ามันไม่ควรจะโอเคนะเพราะว่าผมเดินก่อน ผมควรจะน่าจะได้เปรียบ ชุดปิด ชุดนี้ นะ ผมนะ มันเหมือนกับว่าเราแทงสูงแต่ว่าสีดำเขาเร็วขึ้นอีกทีหนึ่งอ่ะ มันมันมันเป็นลักษณะนั้นนะในมุมมองผมมันน่าจะ ไม่น่าจะดีผมเอาตัวนี้เพราะว่า ผมจะได้ขึ้นเม็ดแล้วก็ อ๋อ ตอนนี้ผมมี ถ้าผมกินม้าผมจะได้ทีเดิน โอเคแต่ว่าถ้าเรานี่เราตกขุนก็ได้เนาะไม่มีอะไร ถอยขุนถอยม้ามาเพราะว่าเรามีเบี้ยมากกว่าเท่ากับเรามีสเปซมากกว่าขุนนะ พอเรามีสเปซมากกว่าแล้วเนี่ย เราคีปตัวบนบอร์ดน่าจะดีให้มีตัวเยอะๆบนกระดานเราน่าจะเนี่ยคีปไว้นะเรามีพื้นที่มากกว่าแต่ก็น่าจะ pressure เข้าไปเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก โอ้เวลาผมลดลงไปนะว่า โมเยอะนะฮะจะระเบิดออกมานะครับ อือฮึ กันนะ เสริมนะไม่มีอะไรเสริมไหม วันนี้โออิชิมั่งนะวันก่อนกินอะไรนะอิชิตันนะ เราไม่ได้สปอนเซอร์นะเราจะกินมั่วไปเรื่อยๆนะให้สปอนเซอร์เมื่อไหร่เราก็จะกินแต่อย่างนั้นนะครับหยอกหยอก <laughs> คือ การจะเล่นแต้มประหลาดพวกนี้เนี่ยมันมีวิธีเล่นนะครับแต่ว่าจะต้องเป็นกรณีพิเศษอันนี้จะต้องไปศึกษากันลงรายละเอียด ถ้าเล่นแบบมั่วๆอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ work มันจะ แพ้เอานะครับ แล้วคงกินเพื่อทำลายเบี้ยคู่จะได้ออกมาสู้ได้เนาะ แต่ผมว่ามันไม่ ต่อหรอกเดี๋ยวก็ปักเม็ดมาตามสูตรผมแบบเดาใจแบบนะโอ้โหแบบดังนี่คือแบบผมจะกินแล้วนะโคนกินโคนขึ้น ม้ามาจับ หรือหรือผมจะอยู่เฉยๆกินเบี้ยกิน อะไรอย่างนี้ก็ได้ก็ได้หมดอ่ะคือคือแต่ว่าโอเคเรา เรากินกินไปเถอะไม่ต้องไปเสียค่าหมากอะไรนะครับ ก็ผูเฉยๆนะครับ กินกินก็เอาเบี้ยซ่อมเข้าไปนะโอ้ถ้าปักนี้ผมว่าไม่ดีนะ ผมปักเข้าไป ได้นะครับอย่างเงี้ย ม้าถอยผมจะหงายแล้วให้เขากินสองก็ยังดูโอเคแต่ผมอาจจะไม่นะผมอาจจะเรือผูกเฉยๆนะ แล้วก็เอาเรือไปกดอะไรเงี้ยอ๋อ เอาเรือลุกเนาะ น่าจะ น่าจะเป็นการเดินที่กดดันมากอยู่ ไปโคนไปเนาะตามสูตรนะครับ เดี๋ยวปักนี่ เดี๋ยวปักโคนตานี้แล้วก็กินโคนกินแล้วเรือกินมา เราไม่ต้องทำอะไรครับไม่ต้องตั้งรับอะไรเล่นไปเรื่อยๆนะครับ กินธรรมดานะครับไม่มีอะไร กินธรรมดานะครับ กินลูกครับ กินนะเดี๋ยวเตรียมจะลุกจนแล้ว นี่ก็ลุกจนแล้วนะครับ ไม่ง่ายๆนะครับก็ ฝากกดติดตามช่องคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook และ GMwarot ทาง YouTube ด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ